ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีนะคะ โอ้โหทำเป็นโชว์นะคะ
โชว์อะไรครับ
ไม่ติดกระดุมเสื้อเลยนะคะ
โอ้โหผมก็โชว์อยู่แล้วผมมีของดีถึงได้กล้าโชว์นะครับผม
โอ้โห มีของดีถึงได้ก็โชว์นะคะ ตอนนี้กำลังจะทำอะไรครับนี่
ถ้าผมได้ถอดเสื้อแล้วโห
ทีแรกก็เป็นคนดังนะคะ ดังเสร็จแล้วก็
ก็จะลุกนะครับผม
ลุกนะคะ แล้วก็จะมาตั้งหม้อนึ่งนะคะ นึ่งข้าวนะคะ
ดังเสร็จแล้วก็จะลุก
ฝั่งโน้นนะคะ ก็ สามณีนะคะ ก็กำลัง
พี่มณีนะครับ
เตรียมกับข้าวนะคะ
สามณี
พี่ดอนกำลังนึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าว
มันอยากกินบ่เหรอ
แบบนี้นะครับผมธรรมชาติอย่างนี้ผมก็จะนึ่งข้าวนึ่งอะไรเป็นครับทำอาหารก็อะไรก็เป็นนะครับผม
โอ้โห เป็นทุกอย่างเลยไหมครับ
ครับเป็นทุกอย่างครับ
โอ้
แม่ผู้ใหญ่ก็จะ
เป็นทุกอย่างนะคะ
คอย แบบว่าจะไม่มีใครช่วยผมหรอกครับผม
ไม่มีใครช่วยนะคะ ต้องทำเองทุกอย่าง
ทำเองทุกอย่างนะครับผม
เพราะว่าทำเป็นทุกอย่างไงคะ
ครับผมใช่ถูกต้องครับผม
ทำลูกก็ยังได้นะคะ
ความสามารถผมเก่งแค่ไหนครับผม
เก่งมากเลยนะคะ
ต้อง
เก่งมากเก่งมากนะคะ มุมนี้นะคะ พี่ดอนนะคะ
นี่ก็จะเป็นการจกข้าวเย็นนะครับ
เราจุกข้าวเย็น
จกข้าวเย็นบอกว่าถ้าภาษาพุทธไทยก็จะบอกว่าบิดปากหมวย
ตกอีกแล้ว
โตอีกแล้ว
แกงมันห่างไหมด้านข้างไหม
ฝั่งนี้นะคะสาวมณีกำลังเตรียม
เวลามันพลิกกับด้านข้างมันหลุดออกไง
มะละกอนะคะ จะตำส้มตำนะคะ
เอาอีกแล้วครับวันนี้ก็จะน้ำลายแตกอีกแล้วนะครับผม
โอ้อร่อยมากนะคะ ส้มตำสาวมณีนะคะ
สุดยอดเลยครับผม
มีทางเดียวต้องค้างไว้แล้วเอาน้ำพริกเอาจะได้แบบ
อร่อยอร่อยนะคะแซ่บแซ่บนะคะพี่ดอนเดี๋ยวพี่ดอนจัด
วันนี้ก็จะ
แบบแซ่บๆเลยนะคะ
โอเคได้เลยครับผม วันนี้ก็ FC ก็จะน้ำลายแตกอีก
นี่ขนาดแล้ว
นึ่งข้าวแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ตะเกียบมันจะง่ายกว่า
เมื่อคืนก็น้ำลายแตกไปแล้ววันนี้ก็จะน้ำลายแตกอีกนะครับผม
เอาไปเก็บผู้นำตัดไม้ไผ่เลย
น้ำลายแตกแล้วก็แตกอีก
ก็แตก
โอเค
เพราะว่ามันแซ่บนะคะ
ใช่ครับผม
อุ้ยเป็นตาเมียว่ะ
เอ้าอยู่ทางนี้เขาเฮ็ดหยังกัน
อยากได้พระ
ทางนี้ก็มีนะคะ ทางนี้
ดังอีกแล้ว
พ่อดอนมีพระป่ะครับ
พระ ค่ะก็วกมาฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้หมูก็เริ่มจะ สุกแล้วนะคะ
บอกหยอกก็ซื้อได้ครับพี่น้องครับ
เจ้าเงิน
กล้วยไปเอาไหมคุณตาม
เจ้าเงินเจ้าเงินอย่าเข้าไปวุ่นวายมากนักนะ
ครับผม กล้วยไปเอาไหมคัน
เงินเงิน
เดี๋ยวเอาที่เข้าไปเอาว่า
ว่านี่เอามาได้คนกินอยู่ติ
เมื่อย
นี่
เอาเหอะ
เมื่อไร ต้องไปเอาเดี๋ยว
ครับ
จะไปเอาแล้ว
อ้าวพ่อดอนซื้อซิปเลยดิ
ดูนะคะมีแต่สมุนนะคะ
มีจานมีถาดเท่าบ่
สมุน
ล่างเราบ่ถาดเมื่อวานในบ้านอยู่
ล้อมรอบด้วยสมุนนะคะหนึ่งในตัว
ถาดอยู่ไอ้นี่ไปล่างเราบ่
สีดำๆนี้ก็จะเป็นเจ้าข้านะคะด้วย
บ่ถาดเท่าถาดใส่ตำบักคุ้งไหม
เจ้าทองเจ้าเงินนะคะ แล้วก็ถุงเงินนะคะ
เอาแล้วโอ้นี่ป่ะ แม่นหรอเพิ่นล่างเราบ่
ถุงเงินมานี่สิ
เห็นบ่
มาแล้วเจ้าตัวป่วน เจ้าตัวป่วน เจ้าถุงเงิน โอ้โห ลูกตูมตามลดความอ้วนนะคะ ได้แต่นั่งมองแล้ว นี่
หอมฉุย หอมฉุยเลยอ่ะ
ยายเจ้าอย่าบ่ต้องฝืนน้ำลายดอก
<laughs>
ดูเลยมันหมูมันไหลเยิ้มเลยเนี่ย
นี่ค่ะ FC ตอนนี้ก็กำลังปิ้งหมูอยู่นะคะ
ดูสิ แล้วหมูมันมีควันลอยออกมาจากเนื้อหมูนะ
อยากมีส่วนร่วมจังแม่ผู้ใหญ่ มาค่ะ คุณพี่ศรีนวลทุกท่านด้วยนะคะ
นะครับ แล้ว
ก็มาร่วมนะคะ มาร่วมด้วยนะคะ
มันจะเป็นเหมือนไม่ไหม้นะครับแต่ว่า
มาทานอาหารเย็นด้วยกันนะคะ ทุกท่าน
ตรงที่ดำๆอย่างเงี้ยนะอร่อยมากเลยนะ
น้องตูมตามสวัสดีค่ะ
เกรียม มันจะหวาน
เกรียมๆเนี่ยโอ้ยสุดยอด
แม่นบอก
สเต็กเขาจะไม่ได้เขาจะอย่างนี้เลย
โอ้ยอาหารอันโอชะ
เอาไปไว้เถอะเดี๋ยวมันก็คว่ำ
นะฮะ FC ดูครับ
เห็นไหม
มีหมูนะครับ ข้างล่างด้วยนะครับ
ฝั่งนี้ไม่เงียบเหงานะคะคลึกครื้นนะคะ แวะมาอีกนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ
แล้ว
พี่ดอนก็ยังไม่สุกนะคะ
มาข้างหน้า สีฟ้าไปหาสีของเรา
คุณพี่มณีก็สับมะละกอ สับมะฮุ่งอยู่เด้อค่ะ ตอนนี้
บักฮวงแซ่บค่ะบักฮวงกรอบดี
เนาะ
ไล่แตกแล้วมื้อนี้ว่ะ
กำลังเป็น มันเป็ดพี่น้องเอ้ยกำลังสีเฮิม
ร้ายจะแตกแล้ววัน
พอดีแซบตำ
พอดี
นี้
แซบเลย
แซ่บพอดีแซ่บเนื้อก็กรอบๆสลับพลอยๆสลับโอ้ย
คนตำก็ตำแซบค่ะ
เนี่ย
หลายเด
แซบมากด้วย
หนู้เริ่มถามแม่ผู้ใหญ่เด้อว่ากินเผ็ดบ่เผ็ด
แม่
หนูก็ใส่เต็มที่เลยเมื่อคืนนี่
ได้ค่ะแม่ผู้ใหญ่กินได้
เอาเลยได้เลย
กินได้หมดค่ะ
หนูใส่บักพริกเต็มที่เลยเมื่อคืนนี่บ่ได้ถามคนกินเลย
แซบมากค่ะ
บ่ต้องถามครับ เพราะว่า ไงแล้วต้องกินได้
โอ้โห พี่ดอนว่าไม่ต้องถามนะคะ โตแล้วต้องกินได้นะคะรสเผ็ด
ใช่ครับเพราะเป็นแม่ผู้ใหญ่แล้วต้องกินได้ครับ
<laughs>
ไม่ใช่เด็กๆ
บักฮุงธรรมศาสตร์จ้ามันแสบเด้อ
ถ้าเป็นเด็กๆก็จะว่าอีกประเด็นหนึ่ง
แสบหลาย
อันนี้เตรียม
เตรียมไว้เฮ็ด ก้
ก้อยหมูบอ
อยหมูจ้ะกับก้อยผักพาย
ก้อยผักพายกับก้อยหมูนะคะ เครื่องหอมเตรียมไว้นะคะ
จ้ะ
โกรธอะไรวะถุงเงินฮะ
ชาโคมานี่สิชาโค ชาโคตัวเล็กจุงเงินตัวใหญ่ ชาโค
ตุ ผักตุ่มซาก็มีได้พี่ชัย ผักตุ่มซาก็มีได้ทั้งทุน
ผักสุมซาเป็นจังไดล่ะ
สิเลอตุ่มซา
เอาผักตัว
ตุ่มซ่านะไม่ได้
ตุ่มบัว
ซี่เด้อ
<laughs>
ว่ามี
ก็สิเศร้าขึ้นไล่ละบาทเนี่ย
ผู้บ่าว
จะไปเบิ่งในคลิปเด้อบาทเนี่ย
มาขอเจ้าไปแต่ง
แน
ดอง่
ลองเพลงจีบอีแม่แล้วบัดนี้
อยากอายคนห่วง
เอาท่าเอาดูแม่
คน
มีเสียงเพลงด้วยนะคะ ฝั่งโน้น
เงินหน่อยบ่มีเงินสักบาทได้แค่มอง ยัง หักอายเศร้าถึกเขาพัง
เจ้าระวังเหลืองน้ำข่อยมันเด้อ
สิ้นหนทางแก
ตอนเราจบเพ้ลง
ไข
โอ้ยน้ำตาย้อยแล้วพุ่นน่ะ
โอ้ ไม่มีดนตรีใช่ไหม
จากวันนี้อ้ายสิขอเฮ็ดใจ ให้เป็นท้าน
โอ ยหนัว
เอาเสียง
เอฟ
มีห
นก
เฟกต์
อดเสียงมาเนี่ย
กา
ซี่
ปอบควันอยู่ในกระท่อมห่างๆนี่ล่ะ
นี่นะคะนี่นะคะ หางเผิง
โอ้กระท่อมห่างๆโอ้โหห่างเผิงว่ะ สวัสดีครับทุกท่านครับแม่พายสวัสดีนะครับกินน้ำแหนมากิน
ก็ เมื่อกี้นะคะก็พี่ดอนนะคะ
ก็
เลย
กำลังเพลิน
พี่ชัย
ครับ
เพลงนะคะ
แหม
ถ้าใครร้องไม่
ช่วยกัน
ใครร้องไม่ไพ่บอกว่า
ย่างเนื้อนะครับ ช่วยกันพลิกนะครับ
ครับคุณแม่พาย
หมูครับไม่ใช่เนื้อ
ย่างหมูนะฮะย่าง
ก็เป็นเพลงของ
ปล่อยกันพลิกพี่น้อง
พี่ตามเจ็บไหมอ่ะ
พี่อะไรพี่สอนชัย
ครับ
สอนใจ
ฮะ
นั่นสุกจักอันนี้เตะ
เด้อมันที่สอนสินชัย
ยังเพิ่งจะเร่งไฟ
สอน
ซุกเลยเด้ใส่
เออไม่นะ
จริงๆมัน
สอนสิน
จานเลยเด้
ถ้าไฟแรงๆมันต้องพลิกเร็วๆ
ชัย
สวัสดีครับคุณพี่
มันจะสุกไว
เผลอกระท่อมทำใจ
สุวินครับกระท่อมทำใจกระท่อม
ไม่ได้มาทำ
หลบมาอยู่ตรงนี้นะคะกระท่อมทำใจ
พี่ตินาโอ้ยพี่ตินาหัว
เขาเศร้านี่ เขาเศร้า
อันนี้คือข้าวเช้าของพี่ชัยนะครับ
ล้อใหญ่เล
ใช่
ย โอ
โอ้เดี๋ยวผม้พลิกไว้หั่นหนึ่งเอ้าบ่
แม่ผู้ใหญ่ปลอบน้อย
ก็บอกว่าพริกไว้ไว้เนี่ยเด้อ
โอ้แม่ผู้ใหญ่ปลอบน้อยแบบ
โอ้ ยแบบนี้คือบ่พลิกมา
โอ้แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ปลอบหรอกครับคุณแม่พาย
นี่พลิกแล้วบ่ นี่มันนัวพามามันสิ
คำนะ
ก็ดูนะคะนี่นะคะ
คำนะสวัสดีครับพี่ดอนสวัสดีครับคุณพี่สุธีครับ
ก็อยู่หน้าไลฟ์นะคะตอนนี้ พี่ดอนนะคะ
อือฮึ
ผม
พี่ชัยบอกว่าพริก
เสียงดีแท้เนาะพี่ดอนโอ้ก็หยอกแม่ผู้ใหญ่นะครับผม ก็เสียงก็ต้อง ใช้เสียงเอฟเฟกต์หน่อย
นี่ต้องเป็นแบบนี้สติ
<laughs> ร้องอีกร้อง <laughs> ไม่หรอกครับเดี๋ยว
หมูย่างฮะ กลิ่นหอมมาถึงนี่เลยครับ
ก็จะ คำว่าอะไรเนาะคำว่าเดี๋ยวผมก็จะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ
มาต่อไปจะจัดไป
เอาเพลงอะไรครับผม
โอ้ต้องถาม FC นะคะเพลงอะไรครับเขา
เอาเพลงอะไรครับบอกมานะครับได้หมดทุกเพลงวันนี้จะร้องเพลงให้ฟัง
มันต้องเอามีดซอยเรื่อย
วันนี้พี่ดอนจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เพลงอะไรก็ได้
เลยฮะดูไขมันนะ
มักสาวภูไทยเอ้าจัดไป
โอ้โหมักสาวผู้ไทยก็เพลงผมไงครับผม
<laughs> แล้วร้องได้อยู่บ่ล่ะ
พี่ดอนน้องจักรีเป็นไงบ้างอ๋อเขาว่าจะได้แบบว่าครับ
หมูที่ โดนความร้อนนะครับ ดูน้ำมันหมู
ประกัน
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแค่นี้ก่อนนะค
60,000 เนี่ยครับ
เห็นแล้วน้ำลายไหลนะอยาก
ะ
มีตรงไหน
แต่ผมก็
ฝาก
หนาๆป่ะ
ไม่ได้ไปนะครับวันนี้ครับคุณพี่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บุญส่งนะครับ ไม่ได้ไป ให้กำลังใจน้อง